สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่ปูหรือดรปูจากเพจ Researcherthailand นะคะ เดี๋ยวพี่เอาน้องหมีมาก่อน เออ โอเค ไม่ได้เจอกันหลายวันเนาะ พี่ปูไป ไปฮ่องกงเพิ่งจะกลับมานะคะ แล้วก็กลับมา กลับมาเมื่อวานแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์อาจารย์ไกลท่านไลฟ์นะคะ วันนี้อาจารย์ รองศาสตราจารย์ดรไกรท่านก็ไลฟ์มาเล่าเรื่องของเทคนิคในการเขียนงานวิจัยให้พวกเราฟังใช่ไหมทีนี้วันนี้พี่ปูก็เพิ่งไปเรียนเรื่องใหม่ๆใน ในการทำธุรกิจ เป็นการแบบ บอกต่อของ referral อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ไปไปเรียนในในของ บี เอ็น ไอ มามันเป็นหลักสูตรใหม่ ไม่เคยเรียนเหมือนกัน ก็เพิ่งจะแบบ มันเป็นหลักสูตรใหม่ของปีนี้พี่ก็ไปฟังนะ คือด้วยด้วยพี่ปูถามว่าทำไมคนถึงให้ความสำคัญ มีคนถามพี่ปูเยอะว่าทำไมชอบเรียน คือพี่ปูเป็นเด็ก บอกไม่ถูกนะ รักเรียนมาก ถ้าไม่ได้เรียนเนี่ย ขอให้กูตายไปเลยดีกว่านะคะ คือถ้าไม่ได้เรียนเนี่ยประสาทแดกตายไปแล้วนะพี่เป็นโรคจิตมากเลย คือต้องเรียน คือต้องหาเรื่องใหม่ๆทำตลอดเวลา เพราะถ้าเป็นเรื่องเก่านะ กูเบื่อ กูเซ็ง กูไม่ทำละ อะไรอย่างเงี้ย คือรู้สึกว่า เฮ้ย มีแต่เรื่องเดิมๆ ไม่ไม่สนุก ไม่ challenge แต่พอได้ไปเรียนรู้เรื่องใหม่ ได้ไปเจอกลุ่มคนใหม่ๆ ได้เมาส์มอย ได้เจอน้องใหม่ๆ ที่แบบเด็กทำธุรกิจใหม่ เป็นเจ้าของธุรกิจอายุแบบยี่สิบกว่ามา มาทำธุรกิจมาเรียนต่อระดับปริญญาโท บางคนเรียนปริญญาเอกนะ พี่ก็แบบ เออ คือพอไปวันนี้ก็แบบเจอคนรู้จักเยอะมาก เขาบอก เอ้ย พี่ปูนี่ อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ เออ มีคนรู้จักเราเยอะมากเลย เราก็แบบว่า เราก็บอกว่า อ๋อ ค่ะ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  น้องเขาบอกว่าเป็นเน็ตไอดอลด้านการทำวิจัย พี่ก็บอก อ๋อ พี่ก็ไลฟ์สอนทุกวันนะคะ บางวันไม่ได้ไลฟ์ก็จะมีรองศาสตราจารย์ดรไก่ท่านก็จะมาเล่าเทคนิคหรือวิธีการ วันนี้ เนี่ยพี่พี่ดรปา พี่ดรปา พี่ดรปาไป present งานบริษัทหนึ่งก็ไปกับรองศาสตราจารย์ดรไก่เนาะเพราะ Product Survey Market ของพี่ปาเนี่ย คือหลายๆบริษัทเนี่ยไม่ลงทุนกับเรื่องของการทำวิจัย เหมือนกับเราหลายคนที่ไม่ลงทุนที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ไม่ลงทุนบางคนบอกว่าเนี่ยเข้ามาบอกไม่มีทุน ไม่มีทุนพี่ปูไลฟ์ฟรีนะคะ ก็มานั่งฟังพี่ได้นะคะ ถามว่าไม่มีทุนเนี่ยก็เรียนรู้ได้เพราะว่าพี่มีส่งบทเรียน มีมีคอนเทนต์ส่งทุกวัน มีเขียนบทความส่งทุกวัน คือหน้าเพจเนี่ยของฟรีเยอะมากนะคะ ถ้าคุณสนใจใครอยากเรียนรู้แล้วก็แต่ว่าถ้ามีตังก็ได้ทางลัด แต่ถ้าไม่มีไม่มีทุนก็เรียนแบบหน้าเพจไปนี่แหละค่ะ เพราะเราก็สอนฟรีให้ปกติอยู่แล้วนะคะ ทีนี้คือหลายคนถามว่า คำว่า อะไรนะ คุ้มกับไม่คุ้มเนี่ยวัดกันตรงไหน วัดกันที่ตัวคุณเองนะคะ เพราะบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเป็นของมีค่า เขาก็ มาลงทุนกับการเรียนในมุมพี่ปูนะคะ ใครทำใครได้ เหมือนแบบแบบเราอ่านหนังสือเนี่ย ใครทำใครได้ เราทำเราได้ นะคะ แต่ว่า คือพี่ปูที่จะเมาท์มอยตรงนี้คือบางคนแบบว่าเงินเงินแค่ไม่กี่บาทกับการเรียนหนังสือบางคนมองว่าเงินหมื่นบาทฉันไม่ไม่ยอมที่จะจ่าย การเรียนเนี่ยมันมันเป็นการเขาเรียกว่าลงทุนระยะยาวเหมือนเราเหมือนเราฝากเงินแล้วประจำอีกสิบปีค่อยไปเบิกเงี้ยค่ะ มันจะออกดอกออกผลแบบมั่งคั่งอ่ะก็ตอนประมาณห้าปีสิบปี การเรียนรู้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นนะบัดนี้นะคะ เหมือนการลงทุนกับตัวเองเนี่ย ถ้าคุณไม่ลงทุนกับตัวเองแล้วใครจะลงทุนกับคุณ ถ้าคุณไม่มีทุนคุณก็ต้องไปหาแหล่งทุนที่ฟรี คือแหล่งทุนที่เขาสนับสนุนอะไรพวกนี้เขาก็มีเยอะนะคะ ฉะนั้นขึ้นอยู่กับคุณว่าบางคนเนี่ยลงทุนด้านเวลา บางคนลงแรงกาย บางคนลงทุนด้านเงิน บางคนลงทุนแบบ จ้างคนอื่นมา มา มา มาแบบมาทำแทนอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องแล้วแต่ว่าความคุ้มของคุณอยู่ที่ไหน แต่ในมุมพี่คือพี่ชอบลงทุนกับตัวเอง ฉะนั้นพี่ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมพี่ปูถึงยอมจ่ายเงินเดือนนึงค่าอบรมพี่เดือนละสองแสนนะคะ คือพี่อะไปลงเรียนหลายอย่างไม่ได้เรียนอย่างเดียวนะคะ บางคนบอกว่าพี่ปูเรียนกับครูอ้อยอะไรอย่างเงี้ย ไม่พี่ไม่ได้เรียนอย่างนี้อย่างเดียว พี่คือพี่ไปเรียนอย่างอื่นอีกไปหาความรู้อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับการทำ content marketing การทำ digital marketing การทำ content อะไรนะเออการทำการเขียนบทความ การยิง ad Facebook การเขียนคอนเทนต์ใน Facebook การทำคอนเทนต์ใน ไอ จี การทำคอนเทนต์ใน Twitter การยิง ad ใน Google ทุกอย่างเสียตังค์หมดเลย แล้วก็บางทีคือพอเรื่องนี้เรารู้แล้วฝั่งคนไทยเราก็ไปลงเรียนกับฝั่งต่างประเทศ อย่างเช่นว่าใน The Master อย่างเงี้ยมันก็จะมีสอนมีมีพวกกูรูในด้านต่างๆ มีนักเทนนิส มีนักทำกับข้าว มีคนที่อยู่ในนิตยสาร Vogue ชื่อแอนนาอะไรพวกเนี้ย คือ ใครจ่ายใครทำใครได้ อันนี้เรื่องจริงนะคะ แต่คนที่แบบว่าจะนั่งอยู่เฉยๆแล้วแบบว่าเอ้ยฉันไม่ลงทุนทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย คุณอยู่ใน comfort zone คุณก็ได้ความโง่ไป ถ้าคุณอยากปัญญาเยอะ มีปัญญามาก ก็ต้องลงทุนกับตัวเอง ลงทุนกับการเรียนอะไรพวกเนี้ย ลงทุนกับการลงมือทำ เออ อีกข้อหนึ่ง ที่พี่ปูเจอนอกจากลงทุนกับการเรียนรู้ของตัวเองแล้ว อีกข้อหนึ่งก็คือ ลงทุนแรงกายในการลงมือทำงานอะไรก็ตาม อย่างเช่นการทำงานวิจัยพี่ก็กลับมาเรื่องเดิม คือ มีน้องอีกคนหนึ่งเหมือนกัน มามาถึงน้องนี่ในอยู่ในในในโปรแกรมปั้นออนไลน์ของพี่ปู คือ เขาอะมาลง consult กับพี่ไว้เป็นคลาสออนไลน์ แล้วทีนี้คือน้องอะมีปัญหาเรื่องของการเรียน คือ เรียนแล้วเกรดไม่ผ่าน เกรดไม่ผ่านนะคะ เพราะว่าเรียนโทเนี่ยมันต้องได้เกรดเฉลี่ยเกิน สามจุดศูนย์ ทีนี้ อาจารย์บอกให้เขาไปทำรีเกรด เขาไม่ทำ เขาบอกว่าเขาลาออกเลยแล้วกัน เออ ในมุมพี่ปูถ้าให้รีเกรดกูรี เพราะว่าเราเห็นอยู่แล้วว่ารียังไงก็ต้องผ่าน คืออย่างพี่ดรปาตอนที่เขาเรียนนิด้าเขาติด C เขาติด C อ่าตัวหนึ่ง เออติด C หรือติดอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าไม่ผ่าน เขาก็ถามว่าพี่ปูหนูจะทำยังไงดี พี่ก็บอกว่าเอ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 าตัวเองเป็นหลักว่าตัวเองอ่ะอยากจบไหม หรือว่าถ้าตัวเองไม่อยากจบ ถ้าไม่เห็นความสำคัญก็ได้ เพราะพี่ปูก็ก็จะคุยกับเขาแบบนี้ให้เขาไปเลือกเอาเอง แต่ในมุมพี่ พี่ก็บอกว่าในมุมพี่เนี่ย พี่ลงพี่ลงเรียนอีกรอบนึง เพราะว่าพี่รู้สึกว่าในในเมื่อก้าวมาแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถอยหลังก็ก็มีแต่เสียก็เสีย แต่เดินหน้าเนี่ย ยังไงอะถ้าเราสู้ต่อมันก็สำเร็จเหมือนกับการทำธุรกิจนะถ้าเรายังไม่ปิดบริษัทน่ะ ยังไงมันก็สำเร็จ ยังไงมันก็ได้ นึกออกไหมมันแต่ถ้าเราปิดบริษัทเนี่ยมันคือจบละ แต่ถ้าเรายังไม่ปิดเนี่ยเราเปิดอยู่เนี่ยแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่ได้ก็หาทางใหม่ อันนี้ไม่ได้ก็หาทางใหม่ทาง คืออย่างอย่างพี่ทำพี่ตอนนี้พี่เปิดบริษัทเอ่อพี่เปิดบริษัทมาสี่บริษัทแล้วนะคะ ตอนนี้คือเอ่อรับเป็น Lighting Academy เอ่อรับทำ Researcher นี่คือรับสอน แล้วก็มีในเรื่องของแปลภาษา แล้วก็มีในเรื่องของจัดหาพนักงาน อ๋อห้าบริษัทแล้วค่ะ อีกอันนึงก็คือทำ Survey Market คือพี่พี่จะถามทีมงานตลอดว่าตกลงตอนนี้มันเป็นยังไง มันมันควรจะลงทุนไหมหรือเราจะปิดไปเลย ทีมงานพี่คือน่ารักมาก ไม่ปิดทำได้ คือคือทีมงานแบบเก่งมากนะคะ พี่ได้จังหวะว่าโชคดีคือพี่อ่ะข้อดีของพี่คือหาคนเก่งได้ใช้คนเก่งเป็น แล้วก็ทำให้คนเก่งเนี่ยเติบโตได้นะคะ ประมาณว่าจัดการคนเก่งเป็นละกัน ข้อดีข้อเด่นของพี่ปูนะคะ คือจัดการคนเก่งเป็น ฉะนั้นมันก็เลยทำให้เราอ่ะไปลงทุนกับคน ฉะนั้นเหมือนกันกลับมาที่เราอ่ะ กลับมาที่ตัวเราเองอ่ะทำไมเราถึงไม่คิดที่จะลงทุนกับตัวเอง ลงทุนแรงกาย ลงทุนแรงใจ ลงทุนเวลา แล้วก็ลงทุนกับการเรียนรู้ เพราะว่าถ้าคุณทำคุณได้อีกข้อหนึ่งคือลงทุนกับการลงมือทำหมายความว่าในหนึ่งวัน ในหนึ่งวันที่คุณเกิดมาเนี่ย ในหนึ่งวันที่คุณใช้ชีวิตเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย พี่ไปเจอคนที่แบบว่าเขาเป็นหมื่นล้านอะเชื่อไหม เขานอนวันละสี่ชั่วโมง เขาบอกเขานอนตีสองตื่นประมาณหกโมงเช้า เขานอนวันละแค่สี่ชั่วโมงแค่นั้นเอง เพื่อนพี่ที่ที่เขาเป็นหมื่นล้านเขาได้งานของชอกันช่าง ได้งานของ เอส ซี จี ได้งานของบ้านปู ได้งานของปตท คือเขาได้บริษัทระดับท็อปในเมืองไทยอะแล้วเซ็นสัญญากันแบบทีนึงเนี่ยเป็นหลักพันล้าน รวมกัน สี่ห้า บริษัทเนี่ย วันนั้นลองนั่งคำนวณกับภรรยาเขา โห เฉพาะปีนี้นะ เป็นตัวเงินปีนี้นะคะ หมื่นกว่าล้าน แล้วคนคนนี้เขาลงทุนกับการเรียนรู้ เขารู้สึกว่าการเรียนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เขาไม่ได้จบสูงนะคะ แต่เขาหาวิธีการทำทุกอย่างเพื่อให้เขารู้ แล้วเขาไม่เคยหยุดที่จะเดิน พี่ก็บอกว่า เออ เขาบอกว่าเขาเขาจะหมดตังกับการเรียนเนี่ยเดือนนึง พี่บอกเลยเขาบอกว่าเป็นค่าเรียนเนี่ยแรกๆก็หมดหลักหมื่นขึ้นมาเป็นหลักแสน ตอนนี้หมดกับการเรียนเนี่ยที่เขาต้องหาความรู้ใหม่ๆ หาทักษะใหม่ๆ หาเรื่องราวใหม่ๆ ที่ทำให้เขารู้สึกว่า รู้มากขึ้น อันไหนที่เขาไม่รู้เนี่ยเขาก็ไปขวนขวายจนเขาเขาบอกว่าตอนนี้ใช้เป็นหลักล้านกับการเรียน การเทรนนิ่ง พี่บอกโห กูว่ากูเยอะแล้วนะ เพื่อนกูเยอะกว่า เพื่อนพี่เนี่ยที่ได้เป็นหมื่นล้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปเรียนเยอะกว่านี้นะเขาพี่บอกโอ้โอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงได้หมื่นล้าน ไม่แปลกเลยนะคะ คือแบบ เขาเก่งมากไง ขนาดเขาไม่ได้จบเยอะนะ เขาจบแค่ ถ้าพี่ปูจำไม่ผิดรู้สึกว่าเขาเป็นช่างซ่อมรถมาก่อน จบแค่ปวชหรือปวสนี่แหละ จบจบน้อยมาก จบไม่ได้เยอะนะคะ จบแค่ปวช ปวส แต่ได้ภรรยาเป็นเป็นนางงาม ภรรยาสวยมากเป็นเพื่อนกัน เป็นแม่เลี้ยงอยู่ที่จังหวัดเอ่ออยู่ที่ลาว คือแบบเก่งมาก ทำจนแบบในระดับที่เป็นช่างซ่อมรถเลยดีกว่า จนตอนนี้เป็นเศรษฐีหมื่นล้าน คือแบบโอ้ แล้วเพื่อนนิสัยดีมาก คือเขาเขาพี่พี่ปูถามว่าพี่ไปเรียนอะไรมามั่ง ในมุมพี่ปูพี่อยากรู้ว่าคนที่เขาได้หมื่นล้านเนี่ยเขาลงทุนกับการเรียนอย่างไร เพื่อนพี่บอกว่าก็ไปหาเรื่องเรียนตลอด พี่ถามเอาเวลาที่ไหน เขาบอกว่าไม่มีหรอกจริงๆ แต่ต้องจัดสรรเวลาให้เป็น แน่ นอกจากลงทุนกับ การเรียนแล้วนะ ยังต้องลงทุนเรื่องเวลา แล้วพี่บอกว่าแล้วคุณไปเรียนยังไง เขาบอกว่าในชั่วโมงที่เขาไปเรียนเนี่ย เขาจะเก็บประเด็นให้ได้เยอะที่สุด โดยการที่เอาสมุดโน้ต อ่ะ พี่ปูก็จะย้ำพวกเราทุกคนว่า เดี๋ยว Researcher ก็จะทำนอกจากกล่องดินสอ กล่องดินสอใกล้เสร็จแล้วนะคะ อีบุ๊กเสร็จแล้วใช่ไหม อีบุ๊กนี่พี่พี่ตรวจ draft เสร็จแล้ว เดี๋ยวกำลังกำลังจะคุยกับสำนักพิมพ์ เดี๋ยวจะพิมพ์หนังสือแล้วนะคะ แล้วก็นี่เดี๋ยวต่อไปพี่จะทำพี่จะทำเป็นสมุดโน้ตของ Researcherthailand นะคะ ตอนนี้กล่องดินสอบวกดินสอใกล้เสร็จแล้วค่ะนะ เอาทำไว้แจกพวกเราไม่ได้เอามาขายแล้วค่ะ เอาไว้แจกสำหรับคนที่ลงคอร์สลงโปรแกรมกับพี่นะคะ เพราะตอนนี้น้องลงมา สั่งไปร้อยเกือบเกือบหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวรอรอกล่องดินสอน่าจะได้ประมาณสิ้นประมาณกลางๆเดือนหน้า แล้วก็จะทยอยแจกให้น้องๆที่ลงโปรแกรม เพราะว่าอีบุ๊กเราแจกไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเหลือกล่องดินสอนะคะ อีบุ๊กพี่ก็ขาย ตอนนี้คือขายอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาท แต่เดี๋ยวต่อไปน่าจะเดือนหน้าน่าจะขึ้นเป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพิมพ์เป็นหนังสือให้อีกนะคะ เดี๋ยวจะพิมพ์เป็นหนังสือให้อีกก็เลยแบบว่า เออ คือตอนนี้คือของเยอะมาก เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวพี่ปูจะทำ e-learning อีก ทำ e-training อีก คือของมันเยอะเกินไง มันต้องรีบระบายออกฉะนั้นตอนนี้ก็เลยแบบว่าลงทุนกับพนักงาน ลงทุนกับธุรกิจ แล้วก็ลงทุนพยายามหา tool ตัวใหม่ๆ เพื่อให้ให้พี่ปูอ่ะได้เข้าถึงพวกเรา เดี๋ยวจะมี e-consulting อีกนะคะ ตอนนี้แต่เดี๋ยวทำ e-training ให้เสร็จก่อน เพราะ e-training เนี่ยจะทำนานแล้วแต่ยังไม่เสร็จ อย่างน้อย e-book เสร็จละ อย่างน้อยก็ e-book เสร็จแล้วนะคะ คือไอสิ่งที่อยากทำเนี่ย แล้วเดี๋ยวจะมีไอ้นี่อีก พี่ก็จะมีอ่า PowerPoint เพราะบางคนน่ะ บางคนน่ะอยากได้ PowerPoint พี่ปูไปไปอ่านเอง พี่บอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมี e-commerce ออกมาอีก เดี๋ยวก็จะขายพวก PowerPoint ขาย พี ดี เอฟ ขายตัวอย่างที่อยู่ในเพจนี่แหละค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะแปลงสินค้าให้มันน่าของที่อยู่ในเพจเนี่ยจริงๆ บางคนเนี่ยไปอ่านฟรีได้นะ แต่เราอะขี้เกียจอ่านคือของพี่เยอะมากเลยนะ อุตส่าห์ให้ให้เขาเอามาแชร์ให้แบบมีของเก่าๆ โอ้ทำอัลบั้มไว้สองปี ทำคอนเทนต์ไว้สองปี น่าจะประมาณสักสี่ร้อยหรือห้าร้อยคอนเทนต์ คือแชร์ยังไงก็ไม่หมด คือแชร์ได้เรื่อยๆ แล้วทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะคะ พี่ปูก็ยังทำคอนเทนต์กับน้องน้องทีมงาน แล้วก็มีเขียนบทความไว้ในเว็บไซต์อีกนะคะ คือคือทีมงานเขียนทีมงานพี่นี่ต้องเขียนเก่งนะคะ คือเราลงทุนเวลาให้กับพนักงาน ลงทุนเวลาให้เขาได้เรียนรู้ ลงทุนเวลาให้เขาเติบโต เพราะว่าเด็กที่มาอยู่กับพี่เนี่ย พี่เน้นเติบโต พอโตปุ๊บเนี่ย เงินในบัญชีมันก็จะขึ้นเองนะคะ เพราะว่าเวลาเราแบบ เหมือนเหมือนเราดูแลพวกเราอย่างเงี้ย พวกเราเรียนเก่งทำงานเก่ง สิ่งที่ได้ก็คือได้ปัญญามากขึ้น ปัญญาพอมีปัญญาเนี่ยมันทำให้เราคิดหาทางออกแล้วก็แก้ไข คือได้งานก็ได้งานที่ดีขึ้น เรียนจบเนี่ยก็ได้ตำแหน่งงานที่ดีขึ้น ถามว่าคุ้มไหมในมุมพี่ปูนะ ตอนพี่เรียนโทพี่ก็ยังไม่รู้เลย พี่ไปพี่โดนโกงแชร์ด้วยนะ ตอนเรียนโทอ่ะ แต่พี่ก็ไปหาทางทำจนตัวเองจบได้ แล้วพอหลังเรียนโทจบก็ได้ตำแหน่งงานที่ดีขึ้น ได้เงินเดือนมากขึ้น ได้เออได้ทำงานที่แบบไม่เคยทำ ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ คือพอได้งานเสร็จทำงานดีได้เงินเดือนขึ้นอีก ได้ตำแหน่งขึ้นอีก ได้มีความรับผิดชอบเยอะขึ้นคือ คือชีวิตดีขึ้นเยอะมาก พอจบด็อกเตอร์ดีกว่าเดิมอีก ด็อกเตอร์นี่เป็นประตูเปิดทางไปสู่ ภาษาพี่คือดินแดนมหัศจรรย์แบบ ฮะ ฉันไม่เคยรู้เลยว่าโลกนี้มันน่าอยู่มากขนาดนี้ โลกนี้แม่งมีเรื่องให้ทำเยอะแยะ คือตื่นเต้นทุกเวลาที่แบบไม่รู้ว่าจะเจออะไร มีคนถามเหมือนกันชอบมีน้องถามว่าโปรพี่ปูอ่ะใครปล่อยพี่บอกเลยพี่ปล่อยเอง ปล่อยตามไหนพี่บอกว่าปล่อยตามใจ ฉัน เพราะว่าเราจะรู้ไม่มีคิดโปรก่อนค่ะ ไม่มีไม่มีปล่อยไปเรื่อยเปื่อยค่ะ เอาอยากขายอันนี้ก็จะขายอันนี้ อยากมีอันนี้ก็จะเอาอันนี้นึกออกไหมไม่ได้สนใจว่ามีมีหลายคนบอกว่า ทำไมทำไมเพจนี้ขายของแพง ก็ดูเจ้าของเลยคะ คือแล้วดูพนักงานในออฟฟิศพี่คือเราเป็น คือมันมีค่าใช้จ่ายเยอะอะฉะนั้นเราก็ต้องเพราะเราลงทุนมีเพื่อนที่ ต้องเรียนฟรีอีกเราก็ต้องจ้างพนักงานมาเพื่อจ้างน้องคนเก่งๆมาเพื่อเขียนคอนเทนต์ให้ จ้างคนเนี่ย พี่พี่จ้างด็อกเตอร์มา สองสาม คนเพื่อเอามาผลิตคอนเทนต์เพื่อมาเขียนเทคนิคในการทำบทความเทคนิคในการทำวิจัยพี่จ้างรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์มาเพื่อนั่งเพื่อให้ท่านน่ะมาแชร์องค์ความรู้น่าจะอีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวพี่จะจ้างด็อกเตอร์มาอีกสักสองสามคนเออค่าจ้างเดือนนึงไม่ใช่น้อยๆนะคะเออจ้างด็อกเตอร์ทำงานนี่เดือนเดือนหนึ่งเยอะนะคะกี่หลักอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอ่อ ศูนย์ห้าตัวค่ะหนึ่งสองสามศูนย์ห้าตัวนะคะ จ้างด็อกเตอร์สองท่านเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะจ้างด็อกเตอร์ท่านที่สามมาอีกนะคะก็เราคัดเยอะค่ะถ้านิสัยไม่ดีกูไม่เอาทำงานไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่อง mindset ไม่ดีแล้วไม่ไม่ยอมรับเรื่องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนอะพี่ไม่จ้างหรอกค่ะถึงแม้จะอายุเยอะแต่ว่าเหมือนคนอายุสิบ ท่านอะอ่ารองศาสตราจารย์ดรไก่ที่พี่ที่พี่ชวนท่านมาเป็นทีมงานเนี่ยพี่ไม่ได้ชวนนะเออพูดผิดท่าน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 ขอมาอยู่ท่านมาสมัครเองคือท่านเห็นอะไรในบริษัทเราก็ไม่รู้แล้วท่านก็น่ารักมากเหมือนถ้าภาษาพี่คือเทวดามาโปรดนะคะคือเหมือนเทวดาส่งส่งส่งผู้ใหญ่หนึ่งคนน่ะมาช่วยเราช่วยพี่ดรปูดรปาเพราะว่าถ้าทำกันสองคนพี่น้องเนี่ยก็เหนื่อย แล้วก็ตีกันเองไม่แบบ ไม่ลงสักทีนะคะพอได้ทีมงานที่ดีที่ที่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้อ่ะเพราะท่านอ่ะอยู่ดีๆท่านก็เขียน เขียนหนังสือมานะคะมาที่ออฟฟิศพี่พี่ก็แบบพี่เป็นคนที่เสียดายคือพี่ปูเป็นเด็กชอบเขียนฉะนั้นพี่ก็เสียดายลายมือพี่แบบเฮ้ยใครวะประหลาดมากปกติพี่ปูไม่ค่อยเปิดจดหมายพี่จะทิ้งตลอดเวลาเลย เฮ้ยใครพี่เสียดายลายมือใครก็เขียนจดหมายมาเปิดดูเออพี่ก็เลยบอกน้องปูนบอกว่าปูนลองเรียกอาจารย์มาคุยดิพอมาคุยก็กลายเป็นว่าท่านเป็นคนน่ารักแล้วก็เหมือนคนอายุสิบห้า สิบหกที่เรียนรู้เรื่องใหม่ๆได้ตลอดเวลาเราบอกวันนี้ไลฟ์แบบนี้นะอาจารย์ลองปรับวิธีการไลฟ์แบบนี้ท่านก็ปรับแล้ววันเดียวเป็นเลยแล้วอย่างวันนี้ท่านก็ไปช่วยทีมดรปาค่ะไป present งานที่บริษัทแห่งหนึ่งโอ้ถ้าพี่ปูบอกชื่อบริษัทเนี่ยทุกคนรู้จักค่ะเพราะเป็นบริษัทอสังหาเจ้าใหญ่หนึ่งในสิบของเมืองไทยค่ะคือถ้าบอกชื่อแต่อันนี้มันเป็นความลับของลูกค้าฉะนั้นเราบอกไม่ได้นะคะโอ้แบบฮะ คือแบบเขาก็ถามใหญ่เลยว่าบริษัทนี้ทำไมลงทุนจ้างคนในระดับนี้เราบอกว่าพี่ปาบอกว่ามันคุ้มที่จะลงทุนเพราะว่าเราลงทุนกับคนคนเราต้องเก่งคนเราต้องดีจะทำให้คนของเราเนี่ยออกไปสอนคนออกไปคิด business ออกไปทำงานให้ใครก็ออกมาดีเพราะว่าเราคัดคนดีคนเก่ง นะคะแล้วคนที่ชอบเรียนรู้ตลอดเวลาเพราะว่าทุกๆอย่างบนโลกนี้เป็นไปได้อย่างบริษัทเนี้ยเขาบอกว่าไปคุยกับบริษัทอื่นแล้วบริษัทอื่นบริษัทวิจัยอื่นบล็อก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 บอกว่าอันนี้ก็ทำไม่ได้อันนี้ทำไม่ได้อันนี้ทำไม่ได้บริษัทนี้เหรอเขาบอกว่าบริษัทนี้คือแปลกมากทำได้ทุกเรื่อง แล้วก็เราเราเราก็ถามอ้าว ตรงนี้คุณมีนี่ใช่ไหมอย่างอย่างวันนี้พี่ปาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาบอกว่าเจ้าของเขาแบบมีมีมีคือจะไปจอยกับบริษัทญี่ปุ่นในเอ่อมีมีมีญี่ปุ่นมีนายทุนญี่ปุ่นอ่ะมาลงทุนให้ แล้วเขาก็บอกว่าญี่ปุ่นอยากได้โมเดลประมาณนี้ประมาณนี้คือบริษัทวิจัยในเมืองไทยที่เขาคุยมาห้าหกเจ้าเขาบอกว่าโอ๊ยไม่มีใครทำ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 ไม่ได้พี่บอก พี่บอกเออลองเข้าไปคุยก่อนไหมพี่ก็เลยให้รองรองให้รองศาสตราจารย์ดรไกรกับพี่ปาเข้าไปคุยแล้วก็ให้พี่รุธเข้าไปแล้วก็มีน้องเกดเข้าไปวันนี้เข้าไปกันสี่คน เสร็จแล้วเขาก็ไปคุยคุยคุยเขาก็เล่าแผนธุรกิจมาให้พี่ปาฟังพี่ปาก็บอกว่ามันก็ทำได้นี่ อาจารย์ไกรก็บอกว่าเอ้ยมันก็ทำได้นี่ทำไมมันจะทำไม่ได้ไอ้บริษัทที่เหลือจะเป็นคิดอะไรของมันคืออาจจะเป็นเพราะว่าบริษัทพี่คือทุกเรื่องเป็นไปได้แล้วเราเรามีหน้าที่แค่ support ไอเดียของลูกค้าแต่ถ้าอันไหนอะที่เราแบบเอ้ยอันนี้ไม่น่าใช่เราก็จะ aware ก่อนลูกถ้าลูกค้าตอบคำถามเราได้เนี่ยแสดงว่าลูกค้ามีข้อมูลที่จริงหน้าที่เราเราก็ไปหา fact มาหน้าที่ของการทำ survey คือเราไปหาความจริงในสิ่งที่ลูกค้าต้องการได้ด้วยกระบวนการวิจัยที่เราสามารถปรับตามรูปแบบความต้องการของลูกค้าแม้กระทั่งเรื่องราคาบางคนจะบอกว่ามีเงินไม่ถึงสองล้านมีเงินมีเงินจะทำวิจัยเนี่ยต้องมีเงินหลักล้านในมุมพี่ปูนะคะมีเงินหลักหมื่นก็สามารถทำวิจัยได้เพียงแต่ว่ามันจะได้ในระดับใด ลูกค้าบอกว่าเอาจริงเหรอเมื่อก่อนเขายังคิดว่าสองแบบทำวิจัยเนี่ย Survey Market เนี่ยต้องเริ่มที่ที่หลักล้านพี่บอกเอ้ยไม่ใช่ มันอยู่ที่ว่าลูกค้าอยากได้อะไรแล้วเราลงมาให้เล็กในระดับที่ลูกค้าสามารถที่จะจ้างได้ เขาก็เลยบอกว่าบริษัทวิจัยนี้แปลกใช่ค่ะแปลกเพราะว่าเรารู้ว่าเราอยู่ตลาดพวกนี้มายี่สิบปีฉะนั้นเรารู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีความต้องการที่มันแบบเยอะมากเพียงแต่ว่าบริษัทวิจัยใหญ่ๆเขาไม่ทำแต่เราอ่ะโตมาจากบริษัทคือเรายังเป็น เอส เอ็ม อี อยู่เราก็เลยเข้าใจ เอส เอ็ม อี ด้วยกันนะคะอย่างบริษัทใหญ่เนี่ยถามว่าพี่ปูทำได้ไหมทำได้อย่างเมื่อก่อนเรารับของ เอ ซี Nielsen อ่า เจ เอฟ เค แล้วก็ ที เอ็น เอส คือเรารับ third เหมือนเหมือนบริษัทฝรั่งอะ มาจ้างเราอีกทีหนึ่งแล้วพอเรารู้ว่าเฮ้ยบริษัทฝรั่งเนี่ยเวลาเขาจ้างทีเนี่ยเขาเขารับเงินฝั่งนู้นมาทีหนึ่งสองล้านแต่เวลาเขามาจ้างเราเนี่ยเขาจ้างเราหลักหมื่นนะคะ เห็นหรือยังว่ามันอะเอาเปรียบเราขนาดไหนพี่แบบ อ๋อ มึงบ้าไปแล้วหรือเปล่า เราก็เลยมาเปิดบริษัททำบริษัทพี่ปาชื่ออะไร Survey Marketing Thailand ค่ะ Survey Market Thailand นะคะ ชื่อตรงตัวเลยค่ะ ทำอะไรก็ทำ Survey Market ก็ตั้งตั้งชื่อตามนี้เลยค่ะ เพียงแต่ว่าเรามีรับทำแผนธุรกิจรับทำโอ้ยเยอะค่ะ พี่ปูว่าเล่าวันเดียวก็ไม่จบนะ ฉะนั้นพี่บอกเลยว่าให้คุณอะลงทุนกับสิ่งที่คุณคิดว่ามันคุ้มค่า นะคะ เพราะแต่ละคนเนี่ยความคุ้มไม่เหมือนกัน อย่างบางคนบอกว่าฉันคุ้มที่จะทำงานก็ได้ถ้าอยากไถนาต่อไป แต่ถ้าคนที่แบบว่าลงทุนกับ นี่ค่ะ ลงทุนกับปัญญาของตัวเองเนี่ย มันเหมือนการฝากธนาคารแล้วกินดอกยาวนะคะ เพราะมันอาจจะค่อยๆออกดอกออกผล ถามว่ามันออกเร็วไหม ถ้าคุณเก่งแล้วเร็ว มีเพื่อนพี่บางคน เพื่อนพี่บางคนยอมรับเลยแม่งเก่งเซียนมาก เปิดบริษัทแป๊บเดียวไม่ถึงหนึ่งเดือนได้เงินหนึ่งล้าน จริงๆ มีคนทำได้คุณอย่าคิดว่าทำไม่ได้ เหมือนเหมือนนักวิ่งสมัยก่อน อันนี้ยืมคำคุณครูอ้อยมานะคะ คือเมื่อก่อนนี้ไม่เคยมีคนสามารถทำลายเขาเรียกอะไรนะ วิ่งรอเอ่อวิ่งหนึ่งพันภายในกี่วินาที พอเริ่มมีคนแบบสำเร็จสำเร็จก็กลายเป็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ เหมือนกันนะคะ เหมือนแบบคนจะคิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้ทำไม่ได้ เพียงแค่คุณไม่รู้ว่ามันทำได้ แต่จริงๆแล้วเขามีคนทำไปแล้ว ทีนี้พอหนึ่งคนทำได้อีกล้านคนก็จะทำได้ตาม เหมือนกัน แค่เราไม่รู้ไม่ใช่ว่าไม่มี บางคนจะบอกไอ้เรื่องนี้ทำไม่ได้ มึงอ่ะไม่รู้ จริงๆแล้วในโลกนี้มีคนทำได้ เห็นหรือยังพี่ถึงบอกว่าบางเรื่องอ่ะ เหมือนสตีฟ จ็อบส์มันคิด iPad ขึ้นมา iPod ขึ้นมา มันก็ไม่สนใจของไม่มีในโลกแต่กูสร้างให้มีได้ แล้วคนอ่ะก็แบบอยากจะใช้อยากจะใช้ของของเขา ทุกวันนี้สตีฟ จ็อบส์ขึ้นไปสวรรค์ชั้นหกจะจะทะลุไปถึงชั้นไหนแล้ว คนก็ยังพูดถึงเขาไม่จบเห็นไหมคะ อันนี้คือคนที่สร้างตำนาน ฉะนั้นคนที่สร้างตำนานเนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรเหมือน เหมือนคือใครบอกทำไม่ได้กูบอกกูทำได้ จริง พี่ก็บอกเลยว่า ถ้าเราเห็นทางแล้วว่ามันทำไม่ได้แล้วคุณตอบคำถามเราได้ หน้าที่เราแค่ไปหาความจริงว่าความจริงที่มีอยู่บนโลกนี้มันคืออะไร แค่นี้เองนะคะ มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยาก คือ เป็นเรื่องปกติอะทำไมจะทำไม่ได้ในมุมพี่ปู ฉะนั้นคุ้มหรือยังที่คุณอะจะลงทุนกับ ปัญญาของคุณเองนะคะ พี่ปูก็มาบอกแค่นี้เอง เพราะว่ารู้สึกว่าคนไทยอะ จำนวนคนโง่อะมันเริ่มเพิ่มขึ้น จำนวนคนฉลาดอะมันเริ่มลดลง เพราะว่าคนไทยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการ ลงทุนกับปัญญา คนไทยให้ความสำคัญกับการลงทุนกับวัตถุ ทีนี้พอลงทุนกับวัตถุ วัตถุมันมันง่ายมาก ถ้าพี่อยากได้ไอ้ไอเนี่ยไอเขาเรียกอะไรนะ power bank ก็ไปซื้อ แต่การลงทุนกับของในหัวเนี่ย มันเป็นอะไรที่ระยะยาว ฉะนั้นเหมือนกับการทำบุญน่ะ มันไม่ได้เกิดวันนี้ มันจะตอบ มันมันก็จะเหมือนสะสมบุญ มันก็เหมือนการฝากเงินไว้ในธนาคาร เก็บเหรียญทอง เก็บเก็บเหรียญบุญอะไรพวกนี้มันก็คือค่อยๆผลิดอกออกผล อยากได้เดี๋ยวนี้ อยากได้เดี๋ยวนี้ ถ้าถ้าบุญคุณถึงคุณก็จะได้ แต่ถ้าบุญคุณไม่ถึง คุณก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันที่บุญมันวิ่งตาม วิ่งกรรมมันวิ่งตามไม่ทันแล้ว นั่นแหละค่ะ โอ้โห คุณรับ คุณรับสิ่งดีๆให้ได้ เพราะว่าแต่สิ่งดีอ่ะมันก็เหมือนกับสามล้อ อยู่ดีๆก็ถูกหวย แล้วก็ปัญญาไม่ถึง มันก็ใช้เงินไม่เป็น พอใช้เงินไม่เป็นกลายเป็นว่าหนึ่งปีเงินหมด สมมุติได้ห้าสิบล้าน ห้าสิบล้านก็ไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนู่นซื้อนี่ ปัญญามันตามไม่ถึงกับวิธีการที่จะใช้งาน มันก็เลยทำให้เงินทั้งหมดที่หามาเนี่ยห้าสิบล้านหายไป แต่ถ้าคนที่เขามีปัญญาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเงินห้าสิบล้านเนี่ยจะไปต่อเป็น ห้าพัน ล้านได้อย่างไร คนที่เป็นนักลงทุนหรือคนรวยที่เป็นเศรษฐีแล้วมีปัญญาเนี่ยเขาจะรู้ว่าเงินห้าสิบล้านจะต่อยอดไปเป็น ห้าพัน ล้าน ห้าหมื่น ล้านได้อย่างไร แต่คนที่ไม่มีปัญญาเนี่ยมันจะใช้ห้าสิบล้านมันคือบริโภคหมดเลย แต่คนที่มีปัญญาเนี่ยเขาจะคิดว่าห้าสิบล้านเนี่ยจะทำอย่างไรให้คุ้มค่ามากที่สุดนี่แหละค่ะ เลือกเอาว่าอยากจะเป็นคนรวยที่ฉลาดหรือเป็นคนรวยที่โง่ ในมุมพี่ พี่ขอเป็นคนรวยที่ใช้เงินทุกบาททุกสตางค์คุ้มค่าที่สุดนะคะ ฉะนั้นวันนี้พี่ปูมาเลือกเป็นคนที่ใช้ทุกอย่างอย่างคุ้มค่าที่สุดดีกว่านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อ๋อ เดี๋ยวนะ พี่เพิ่งกลับจากฮ่องกงใช่ไหมคะ พรุ่งนี้พี่ปูจะไปญี่ปุ่นค่ะ ไปอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งไปซัปโปโรแล้วเดี๋ยวพี่จะไลฟ์บรรยากาศ ไปคนเดียวค่ะ บอกให้น้องแอดมินไป มันไม่มียอม ไม่มีใครไป น้องแอดมินพี่บอกว่าจะไปเกาหลี พี่บอกงั้นฉันรอพวกเธอ ฉันคงไม่ได้ไป งั้นฉันขอไปคนเดียวก่อนละกันนะคะ น้องแอดมินคือนางขี้เกียจไป นางบอกนางจะไปเกาหลี ฉะนั้นพี่ก็เลยไปคนเดียวนะคะ พรุ่งนี้ไม่มีใครไปด้วย แต่เดี๋ยวจะไลฟ์มานะคะ เพราะว่าบรรยากาศคือพี่ปูชอบประเทศญี่ปุ่นมากยังคิดเลยว่าเออเดี๋ยวจะไปทำอะไรสักอย่างที่ญี่ปุ่นนะคะ มันต้องมีอ่ะ เดี๋ยวขอน่าจะเป็นปีหน้าแต่เดี๋ยวปีนี้ขอที่ฮ่องกงก่อนนะคะ ปีนี้ก็คือทำที่ฮ่องกงให้สำเร็จก่อน พอทำที่ฮ่องกงสำเร็จแล้วเดี๋ยวจะไปทำที่ญี่ปุ่นกับสิงคโปร์ต่อนะคะ นะคะ ฉะนั้นวันนี้ก็บอกเลยว่าลงมือทำงานวิจัย ลงมือเรียนรู้ ลงมือลงทุนกับตัวเองเพราะว่าลงทุนกับตัวเองเนี่ย ถามว่าลงทุนกับตัวเองแล้วใครได้ เราได้ก่อนนะคะ ไปลงทุนกับคนอื่นอ่ะ อื คนอื่นเขาก็ได้เราไม่ได้แค่นั้นทำตัวเองให้เต็มที่ก่อนแล้วผลดีอ่ะมันก็จะเกิดกับตัวเราพอเรายืนได้แล้วรับผิดชอบตัวเองเราได้อ่ะเราก็จะดูแลผู้อื่นได้นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย